สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบตัว เติ้ล ธนพล เปิดชีวิตจากจุดสูงสุดถึงจุดแย่สุด เคยคิดไม่อยากอยู่บนโลก นักแสดงหนุ่มเจ้าบทบาทที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เติ้ล ธนพล นิ่มทัยสุข จูงมือหวานใจ นิวนิว ธนวลัญช์ ธนรัตน์หิรัญ หรือนิวนิว เอวเด้ง มาเปิดเรื่องราวในชีวิตแบบทุกซอกทุกมุม ในรายการ Club Friday Show ผลิตโดย Change สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครั้งเมื่อชีวิตของตัวเองเคยหลงระเริงไปกับชีวิตที่มีแต่คนเอาใจ ทุกอย่างต้องหมุนรอบตัวเรา แม้กระทั่งเรื่องของความรัก จนกลายเป็นพระเอกที่มีอีโก้สูง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ชีวิตที่สูงที่สุด สู่ชีวิตที่ต่ำที่สุดจะเป็นอย่างไร และจากชีวิตที่กำลังจะสวยหรู สู่คดีลักไฟหลวง เป็นจุดเริ่มต้นของความตกต่ำของเติ้ล ชีวิตต้องพังทลาย อนาคตในวงการบันเทิงกำลังจะดับหายไป เคยกินเหล้าเพื่อให้ตาย จนถึงขั้นถ่ายเป็นเลือด ยอมตายเพื่อไม่อยากเป็นภาระของใครอีก และความรักหลังเข้าไปอยู่ในเรือนจำของเติ้ล คิดว่าเขาไม่ได้เป็นคนผิด ถ้าเขาคิดจะมีเหมือนคนอื่น แต่คนที่ผิดคือเราที่ทำให้เป็นแบบนี้ แต่รักมากก็เจ็บมาก ทำดีขนาดไหนยังโดนทำร้าย ความรักที่เคยมีให้กันกลับต้องเปลี่ยนเป็นการฟ้องร้อง แต่เพราะการให้โอกาสของแฟน ครั้งนี้จึงเป็นครั้งสุดท้ายของเติ้ล ถ้าเกิดขึ้นอีกก็เลิกคงไม่มีโอกาสให้แล้วเติ้ลเคยสัมผัสในจุดที่สูงที่สุดจนกระทั่งถึงตอนที่ต่ำที่สุด เติ้ลตอบว่าทุกอย่างเหมือนกับการปูพรมโรยด้วยกลีบกุหลาบ มีคนล้อมหน้าล้อมหลังคอยเอาอกเอาใจ เราไม่ต้องทำอะไรเลย มันเลยหลงระเริงไปว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกสำหรับเรามาตลอด คิดอยู่อย่างเดียวคือโลกต้องหมุนตามเรา ซึ่งเราไม่สนเลยว่าตอนนั้นเราเป็นอย่างไร เรื่องของความรักแน่นอนต้องมีผู้หญิงเข้ามาเยอะแน่ เติ้ลตอบ เราคือเติ้ล ธนพลนะ คุณก็ต้องรับในตัวตนของผมที่ผมเป็นให้ได้ คุณรับไม่ได้ คือต่างคนต่างไป แล้วจุดเริ่มต้นของความตกต่ำคืออะไร เติ้ลตอบ ชีวิตกำลังสวยหรูเลย กำลังดีมากครับ ละครเข้ามา เจ็ดถึงแปด เรื่อง มีวันหนึ่งออกไปสัมภาษณ์ เช้าตื่นขึ้นมาคดีไฟ เติ้ล ธนพล ลักไฟหลวง วันนั้นเป็นวันที่ทำให้ผมรู้จักคำว่าแพนิค เราต้องไปตอบคำถามว่า แล้วคุณทำไง คุณรู้เรื่องไหม ไม่รู้ครับ มันสั่น มันควบคุมร่างกายไม่ได้ ข้างหลังหัวมันเย็นวูบวาบ เรียกว่าพังทลาย ถึงจุดต่ำสุดแล้ว มันไม่มีอนาคต เรามองอนาคตตัวเองไม่เห็น เราไม่รู้ว่ามันไม่มีงาน ไม่มีอะไรเข้ามาเลย ทุกอย่างกำลังจะเสียไป มันล้มแบบปังๆ เหมือนมันล้มจากบันไดปังๆในเวลาอันสั้นครับ ตอนนั้นเห็นบอกว่าดื่มหนัก และความตั้งใจของการดื่มของเรา คือกินให้มันตายไปเลยจริงไหม เติ้ลตอบให้ตายให้หลับให้หมดสภาพไปไม่อยากให้เป็นภาระใครไม่อยากอยู่บนโลกแล้วและมันเกือบตายจริงๆถ่ายเป็นเลือดผมไปงานที่บ้านพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มแล้ววันนั้นประมาณ สี่ห้า ทุ่มเข้าห้องน้ำรู้สึกปวดท้องมากท้องป่องแล้วเข้าห้องน้ำถ่ายเป็นเลือดเต็มไปหมดเลยผมออกมาทั้งเมาเมาเลือดเต็มเลยวันนั้นเดินเข้าไปในเรือนจำสิ่งที่เขาจะได้ยินจากคนแวดล้อมในสังคมนั้นมองก็จะมองว่าผู้หญิงเขาต้องไม่ทนมันมีความสั่นคลอนความรู้สึกของเราบ้างไหมเติ้ลตอบสุดๆครับแรกๆก็ทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้วิธีทำก็เขียนจดหมายด่าด่าด่าเลยคือเราเขียนไว้ก่อนพออารมณ์ดีขึ้นก็ขยำทิ้งเราทำได้แค่นั้นคิดว่าเขาไม่ผิดสิ่งที่ผิดคือเราเราทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นไม่นานมีข่าวทำร้ายร่างกายล่ะนิวนิวตอบคือหนูนั่งเล่นโน้ตบุ๊กอยู่เขาเดินเข้ามาใช่ไหมคะแล้วเขาเตะเสยเลยค่ะซึ่งปากข้างในฉีกต้องเย็บห้าเข็มหัวอีกทั้งร่างกายมันเหมือนโดนรบอะไรอย่างนี้เลยค่ะแต่เขาไปบอกกับทุกคนว่าเขาไม่ได้ทำเราเราก็เลยถามเขาว่าแล้วที่เราโดนคืออะไรเติ้ลตอบในระหว่างนั้นก็มีไลน์เด้งเข้ามาว่าเติ้ลธนพลทำร้ายเราก็ตกใจคิดคิดว่าเราทำอะไรลงไปนิวนิวตอบเราคิดเลยว่าเราไม่โอเคแล้วเราดีกับเขาขนาดนี้แล้วทำไมทำกับเราแบบนี้ก็เดินหน้าบอกทนายเลยว่าฟ้องถามว่ากลัวไหมที่เขาจะทำร้ายอีกกลัวค่ะแต่ถ้าเขาทำอีกก็แค่เลิกอีกครั้งหนึ่งคงไม่มีโอกาสให้แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ